สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพ้ออีกนะครับ มื้อนี้ได้ตำซั่วกุ้งใส่ยอดผักกูดมาเด้อครับ ผักกับก็มีผักบุ้ง นี่ผักขา แล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักหอมใบเลื่อยไหม มาเด้อครับ แซ่บๆ กัน
แซ่บๆ กันเด้อครับ ครับมั้ง
แซ่บแท้ เห็นบ่เฟรมยอดผักกูด
<laughs>
พี่ ยอดผักกูด ขนมจีนหลายมื้อนี้ ลัง พันเส้นเอาเลย
มันเย็นง่ายกว่า
คำใหญ่ๆ เด้อ เวลาพ่อกินคำใหญ่ๆ สมัยแข้งขางใส่เลย <laughs> มันย่านเข้าปาก
แข้งใส่ใส่ไหม
เออ มันต้องแข้งใส่ บ่แข้งบ่ได้อะ
มา
ยอดผักกูด แต่เขาเจ้าว่ากับดิบได้
อืม
บ่ได้เคยลองกับดิบมึง มันออกฝาดได้จั่งใด แป๊บเดียว กุ้งสิเบิดล่ะ
อืมแซ่บกุ้ง
อืม อืม อืม
เผ็ด โอ้ย
ยังดำยังแซ่บ บ่เผ็ดบ่แซ่บ กินไปให้ไปมัน <laughs> น้ำตาไหล
คือมัก เดือดฮะ ผ่าบักไงนะ
เกี่ยงตับเตี้ย <coughs> หมดเลยเกี่ยง เหลือแต่บักนาวข้าวเปียกบักกอก <laughs> เข้ากันอยู่ในเฟรมเนาะ ตำใส่ไอ้ผักกูดไหม
แซ่บอยู่
แซ่บดีไหม
ผมเคยกินครั้งแรกนี่ยอดผักกูดเนี่ย
แม่น <coughs> ครั้งแรกกันนะพ่อกัน ไป เอาเด้อครับ อิ่มแล้วสิพาไปนะครับ มื้อนี้ก็ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินด้วยครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ